ก็สวัสดีนะผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง Black Bear Channel นะครับโอ้โหไม่ได้ถ่ายคลิปประมาณสองอาทิตย์นะฮะก็ไม่ค่อยมีเวลานะครับยุ่งๆนะฮะตอนนี้นะฮะวันที่ยี่สิบเอ่อวันที่ไหนวันที่ยี่สิบห้านะครับวันนี้เป็นม็อบของทะลุฟ้านะครับไปเอ่อแยกยมราชนะครับเดินไปทำเนียบรัฐบาลนะครับก็โอ้โหวันนี้ผมก็เตรียมตัวพร้อมนะฮะดูอุปกรณ์ข้างหลังนะพร้อมนะฮะก็เดี๋ยวไปเจอกันที่แยกยมราชแล้วกันนะครับไม่รู้ว่าวันนี้จะโดนจัดหนักอีกหรือเปล่านะครับไม่ได้ออกศึกมาสักพักแล้วช่วงนี้ <laughs> save ตัวเองนะฮะโอเคก็เจอกันนะครับแยกยมราชครับผมตอนนี้ถึงแล้วนะครับแยกยมราชนะฮะก็ มีเอ่อมวลชนประมาณนึงนะฮะ ก็เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะครับบริเวณแยกยมราชนะครับ ก็มีนักข่าวมาเยอะ มากเหมือนกันนะก็วันนี้น่าจะ น่าจะมีปะทะเหมือนเดิมนะฮะตำรวจก็ นั่นแหละครับ <laughs> ยิงก่อนตลอดแล้วฮะมาวันนี้มาร่างกายพร้อมวันนี้นอนเยอะ ตอนนี้นะครับพี่ลูกนัดนะฮะ นี่ครับตรงนี้เป็นบริเวณที่เขาเอ่อเอาป้ายมาเขียนกันนะฮะไม่ใช่เอาป้ายมาวางนะฮะ ตรงนู้นมันเห็นไหม ก็เป็นเครื่องยิงสีหรือเครื่องยิงอะไรสักอย่างเนี่ย เห็นไหมมันมีปั๊มสูบแล้วก็มีท่อคือมันเหมือนอะไรต้องยิงต้องยิงอะไรออกไปสักอย่างอะให้ผมเดาน่าจะเป็นน้ำหรือว่าสีนะฮะ ก็รอดูว่าเป็นอะไรนะตอนนี้มวลชนเริ่มมากันเอ่อหนาตาแล้วนะฮะ ที่แยกยมราชนะครับ คนก็มาเรื่อยๆนะก็ เมื่อกี้เจอพี่ลูกนัดนะครับทักทายแล้วก็ขอเซลฟี่กันไปนะฮะพี่ก็ถามว่าซื้อร่มจากไหนโอ้เจ๋งเลยอะไร <laughs> ก็เท่ๆดีครับพี่ลูกนัดเป็นโคตรเท่เลยกลัวฝนจะตกมากเลยวันนี้นะครับก็เป็นยังไงเดี๋ยวเราดูเหตุการณ์ต่อไปนะครับผม ตอนนี้นะครับเวลาเอ่อสี่โมงห้าสิบนะครับเอ่อเห็นว่าบอกว่าจะเดินขบวนไปทำเนียบเวลาห้าโมงนะครับก็ตรงหน้าที่เพื่อนเห็นน่ะ มันคือเครื่องยิง จรวดเอ่อขวดน้ำนะเห็นไหมมันจะมีเสียบอยู่นะครับเห็นว่าจะยิงสีนะครับก็เดี๋ยวคอยดูเพราะว่ามันจะสนุกสนานแค่ไหนนะฮะ ตอนนี้ฮะขบวนกำลังจะเดินแล้วฮะตั้งแถวแล้วนะผมถือป้ายอยู่นะฮะนี่นะครับ กำลังจะออกเดินแล้วนะครับขบวนทะลุฟ้านะครับ ไปทำเนียบรัฐบาลนะครับผม ตอนนี้นะครับเอ่อเคลื่อนขบวนแล้วนะครับไปทำเนียบรัฐบาลแล้วนะครับผม นี่นะครับบริเวณด้านหน้านะฮะ คนค่อนข้างหนาตานะฮะ ผมยืนถือป้ายอยู่นะฮะ ก็วันนี้นะฮะขออย่าให้ฝนตกนะครับมันจะเปียกนะไม่ใช่หรอก ใกล้แล้วนะครับใกล้ถึงทำเนียบรัฐบาลแล้วนะฮะขบวนเดินมาเรื่อยๆแล้วนะครับ ก็จะถึงแยกนางเลิ้งก่อนนะครับแล้วค่อยถึงทำเนียบนะครับ มีกองบรรเลงตลอดทางนะฮะ ดูข้างหลังผม นะคนเยอะพอสมควรนะครับวันนี้ค่อนข้างหนาตานะ โอเคตอนนี้เพื่อนๆผมถึงทำเนียบแล้วนะฮะก็ติดติดตำรวจเยอะอยู่เยอะแยกนางเลิ้งนะครับก็ นี่ครับผู้ชุมนุมปาสีไปข้างหน้านะครับมีรถสสอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับมีการ ปะทะกันนิดหน่อยนะครับมีฝั่งเจ้าหน้าที่ฉีดน้ำมานะครับ แล้วก็ผู้ชุมนุมปาประทัดปาสีไปนะครับบริเวณ แยกนางเลิ้งนะครับ ตรงนี้คือจุดปะทะนะฮะ นี่นะครับข้างหน้าจุดพลุใส่ขอสอนะฮะ ก็ควันขโมงมาเลยฮะ จะไปดูตรงทางนู้นหน่อยอ่าก็เจอกันเจอกันครับดูแลตัวเองดีเช่นกัน ตอนนี้เราข้างหน้ายิงพลุไป ตอนนี้นะ จะได้ยิงแก๊สน้ำตามานะครับคนล้างหน้ากัน นะครับ นะฮะ
สมุทรปราการ สมุทรสาคร ปัตตานี ยะลา นราธิวาส สงขลา ชลบุรี ฉะเชิงเทรา และพระนครศรีอยุธยา
มาเนื้อมาเนื้อเจ้าหน้าที่ก็ถอยฮะอ่านี่ก็เซิร์ฟกันเลยฮะ โยโย่โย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  โยโยโย
<laughs>
โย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 ่ ขออนุญาตนะครับพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ ขออนุญาตพี่น้องสื่อมวลชนนะครับเดี๋ยวเจ้าที่ทำการเปิดการจราจรนะครับขออนุญาตขึ้นไปอยู่บนฟุตบาทนะครับ
เดี๋ยวครับกำลังมันนะกำลังมัน
โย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 ่ การจราจรนะครับ
ตอนนี้กำลังมันนะกำลังมันฮะโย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 ่
สามร้อยห้าร้อยก็มาเมียที่บ้านมึงอะมีชู้แล้ว
แล้วพี่ใจเย็นดูดิ
พี่รับใช้ประชาชนดีกว่า รับใช้ประชาชนดีกว่า
โอ้เพื่อนๆผมว่าตอนนี้ประมาณหกโมงครึ่งมั้งไอ้เหี้ยหัวฟูเลยเห็นไหมคือเมื่อกี้ตำรวจมันปิดสี่ทางเลยเว้ยเพื่อนๆคือแบบผมซ้อนมอเตอร์ไซค์ใครมาก็ไม่รู้อ่ะเขาเขาบอกว่ามันมาปิดแล้วแล้วก็มันก็ไล่มาข้างหลังใช่ไหม ผมก็มอนั่งมอไซค์กันมาแล้วแม่งปิดทุกทางเว้ยคือไปทางไหนก็ต้องเลี้ยวกลับหมดอ่ะยังโชคดีที่กรุงเทพแบบมันมีซอกซอยเยอะเว้ยเพื่อนๆทำให้ผมอ่ะรอดมาได้เว้ยแล้วต้องขอบคุณพี่ๆตำรวจในซอยเลยคือเขาเป็นตำรวจธรรมดาที่ใส่ชุดสีกากีอ่ะเขาเหมือนเขาตั้งด่านอยู่ในซอยเว้ยแต่เขาไม่จับเว้ยเขาคือเขาปล่อยผมออกมาเว้ยโอ้โหเฮีย โอ้กูรักตำรวจบางคนก็วันนี้แหละสัตว์เอ้ยแม่งช่วยชีวิตกูคือถ้าเขาจะจับพวกผมก็ได้นะเว้ยแต่เขาไม่จับเว้ยเออก็ก็เป็นอะไรที่โชคดีบุญบิดนะครับเมื่อกี้น่ะมอไซค์ข้างๆผมอ่ะสองสำคัญอ่ะโดนกระผอฝอกระถีบล่วงจากมอไซค์เลย พร้อมกัน
สมุทรปราการ สมุทรสาคร ปัตตานี ยะลา นราธิวาส สงขลา ชลบุรี ฉะเชิงเทรา และพระนครศรีอยุธยา
ผมไม่อยู่ตรงกลางกับพี่คนหนึ่งก็คือ โชคดีนะฮะก็เลยไม่เป็นไรนะครับ ก็โอ้โหเฮียแม่งคือไม่ไม่ได้ถ่ายอะไรมากมายเดี๋ยวผมจะพยายามหารูปใน Twitter ในเน็ตนะฮะมาแปะไว้ในคลิปนะครับว่าเหตุการณ์แม่งเป็นยังไงนะฮะแต่คือตอนนี้ผมรอดแล้วผมอยู่ บี ที เอส แล้วครับมีพี่มาส่งนะฮะ ก็ปลอดภัยครับปลอดภัยดีครับวันนี้ เกือบเกือบไม่รอดจริงๆนะฮะคือถ้าถ้าไอคนที่กระโดดถีบแม่งเป็นรถผมมาก็คือจบ จบเพ นะครับ
ถึงบ้านแล้วครับทุกคนเกือบเอาตัวไม่รอดนะครับ <laughs> แม่งแบบว่าซ้อนมอไซค์เขาอะแล้วก็ขอฟออะขับรถแบบว่าไล่หลังมาเลยอะคือแบบแม่งตื่นเต้นชิบหายจะโดนชนตอนไหนก็ไม่รู้นะฮะ ปิดหลังนะฮะปิดซ้ายปิดขวาปิดข้างหน้าแล้วมันก็ขับรถชนแบบว่า ชนมอไซค์ที่แบบว่าอยู่เป็นก้อนอะคือผมก็อยู่ตรงก้อนนั้นนะเออแล้วมันก็ชนชนหมดเลยขับมอไซค์ชนขับกระบะชนนะฮะก็คือมีคนโดนจับไปหลายคนต่อหน้าต่อตาผมเลยแต่ผมอะ รอดนะฮะ <sighs> รอดมาเฉยนะแล้วก็แบบมันซอยเยอะไงกรุงเทพพอซอยเยอะมันก็แบบว่าตอกแสกมาได้นะครับแล้วในซอยก็เรียกอะไรวะระหว่างทางก็มีแบบชาวบ้านนะครับแถวนั้นเขาก็ โบกมือโบกไม้โบกมือให้แบบว่าให้ไปซอยนี้ไปซอยนี้อะไรออกได้นะครับพอเข้าไปในซอยก็มีตำรวจอยู่นะฮะแต่เป็นตำรวจแบบว่าน่าจะเป็นสอนอแถวนั้นนะเป็นตำรวจใส่ชุดกากีนะครับมีรถตำรวจอยู่คันหนึ่งเขาก็โบกมือว่าให้ไปทางนี้เลยนะครับว่าไม่มีคอฟอก็คือรอดมาได้นะครับเพราะว่าคนแถวนั้นแล้วก็ตำรวจช่วยกันนะฮะดีครับที่รอดกลับมาได้วันนี้นะมีหลายคนครับถูกจับไปก็โอเคผมไม่ได้ถ่ายอะไรมากนะวันนี้แม่งชุลมุนไปหน่อยนะครับเดี๋ยวหาคลิปจาก Twitter มาลงให้ดูนะครับว่าตอนที่ โดนกระทืบกันเป็นยังไงนะฮะวันนี้ไปก่อนแล้วครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ